ได้
ต้องหล่อแน่เลยพี่
ทองครับหนึ่ง
จะได้เจอพระคู่มั่นแล้วนะลูก
เพคะ
เฮ้ย
ฮะ
ไป
ไปไหนอะ
ไปนั่งที่อื่นจะเอาทองวาง
แล้วเป็นใครเนี่ย
มามาทำงานกูอะ
แล้วรู้หรือเปล่าเข้ามาเนี่ยเป็นใครเนี่ยรู้หรือเปล่า
มึงเป็นใคร
เป็นเจ้าเป็นได้โอรส
แล้วเอารถชื่อ
ชื่อ สีสุสีสุทัศน์
สีสุทัศน์
เออ
รูปร่างเหมือนคนใกล้จะบวช จะหอมหอม
ดีดี ไปเข้าไป
สาวจำมากๆหน่อยนะ
เออ ก็พอพอก็เราอะไร
ปากดีไอ้หน้าตนตี
ด่าเจ้าได้ไงลูก
ไม่น่าแวะ งั้นมึงถอย
อะไรมึงกับใคร
มึงกับมึงไง
นี่มึงรู้เปล่ากูเป็นใครเนี่ย
มึงเป็นใครอะ
กูศรีสุชาติพี่ชายของศรีสุทัศน์
ใช่
เป็นพี่น้องกัน
เออ
ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ เฮ้ย
หัวขาด
งั้นมึงถอย
อ้าว
ลงไป
ไม่รู้จักฉันหรือไงเนี่ย
มึงใคร
ฉันศรีสุเทพ
ฮะ
ศรีสุเทพ
ศรีสุเทพเป็นใครนะ
ราชโอรสองค์โต
เป็นราชโอรส
เออ
โอ้
หนักน่าดูเลยเนี่ย
หนักที่หนักไม่หนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่มาไม่รู้จักใครเลยไงเนี่ย
ไม่รู้จักใครเลย
อ๋อ แล้วแกจะมาหาใครอ่ะ
ฮะ
จะมาหาใคร
มาขึ้นเฝ้าองค์กมลชนก
เฮ้ย
มาคนละเรื่องครับ
เรื่องไหนเนี่ย
เรื่องอะไรล่ะเจ้าเมืองนี่ชื่ออะไรล่ะ
เจ้ามือนี้
เออชื่ออะไร
พ่อเราพี่พ่อเรา
พ่อเราชื่ออะไร
ศรี
เสด็จพ่อศรีรัตนา
ศรีรัตนา
เดี๋ยวแกก็ตกใจจะมันรู้จักด้วยศรีรัตนาคนไหนเนี่ย
ไปแล้วหนักคุยเก่งซะด้วย อ่ะเดี๋ยวคุยคุยกับมึงแป๊บ
ไปแกเข้าไปขึ้นเฝ้าได้แล้วไป
เนี่ยเอาวางมึงให้กูเข้า เวรแท้
มันหนักหรือไงเรา
หนักดิ
โอ้
เอ้ย งั้นมึงถอย
เดี๋ยว แกพูดกับใครไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแกรู้ไหมฉันเป็นใครเนี่ย
มึงใครอ่ะ
ฉันกษัตริย์ศรีรัตนาเสด็จพ่อราณี
พระเจ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
หน้ามือเป็นหลังมือเป็นใครกันเนี่ยฮะ
ขอเดชะก็กระหม่อมฉันเป็นทหารขององค์อัศนัยมีชื่อว่าขนุน กระหม่อมฉันและองค์อัศนัยนั้นปราบขุนโจรกฤษณะไปที่เรียบร้อยและได้นำทองหีบหนึ่งมาเป็นของขวัญให้กับองค์หญิงราณีพระเจ้าค่ะ
โอ้ นี่อัศนัยได้ปราบกองโจรกฤษณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Yes.
มีชัยชนะกลับมาแถมมีของขวัญกำนันให้แก่ราณีอีกช่างเป็นราชบุตรที่มีจิตใจงดงามเหลือเกิน
ไม่ต้อง
ไหนล่ะหีบทองอะฮะ
เนี่ยแน่
นี่นะ ทั้งหีบเลยเหรอ เต็มหีบเลย
เนี่ยหีบพอดีเลย
เอาเอาถ้าอย่างนั้นทหาร จงนำทองหีบนี้ไปเก็บในท้องพระคลังซะก่อนไป
จะไหวไหม
ข้าจะหลายกิโลสิท่าขนุน
กิโลเนี่ยพี่
ฮะ
กิโลเนี่ย
หีบหนึ่งก็
มีแบ่งมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ยเร็ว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 
หนักนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ทองคำแท่งนะ
อ๋อ
กำลังแพง
เร็วเข้า เออ
เออไอ้มันถือไม่หนักเลย
โอ้แค้น เฮ้ยมึงแค้นเหมือนลิงวันนี้เลยว่ะ
เออ
เหนื่อยเลยอ่ะ
เออ
ไปบ้านไม่ให้อาบน้ำอุ่นแล้ว
เอาละหนุน อย่าไปถือโทษโกรธเขาเลยนะเคยเห็นหน้าค่าตาพระกุมารอัศนัยหรือยัง
ยังไม่เคยเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้ายังไม่เคยเห็น บุคคลที่นั่งทางขวามือข้า ที่ใส่ชุดสีชมพู มีชื่อว่าราณีเป็นพระคู่มั่นขององค์อัศนัย
ขอให้องค์หญิงทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ทำไมแก่จัง
เฮ้ย
ปากดี
มองสีชมพูไหนน่ะ
แม่
สีชมพูไหน
นี่ชมพูโน้น
อ๋อ
ไม่ต้องแวะมาบ้านนี้เลย
แม่แม่มึงก็ใส่สีเดียวกับนางเอกเลยนะ ไม่ได้เมียฉัน
ข้างล่าง
ฉันไม่ให้
หวง
ห้ามมองนะ
หวงเมียพระเจ้าค่ะ
โน่น ชุดโน้น
ข้างล่างใช่ไหม
ทางกลางโน่นทางล่างโน่น
ขอให้องค์หญิงทรงพระเจริญหมื่นปีพระเจ้าค่ะ
และแล้ว
ท้องแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้หนุนพูดจาอะไรเนี่ยฮะ
จะมาให้เจ้ากระหม่อมฉันเนี่ยมาเป็นพ่อรับ
ลูกสาวฉันยังไม่แต่งงานจะท้องได้ยังไง
เออ
นั่นมันหนังข้าหลวงไอ้บ้า
เด่นทำต้นตีน
สวยๆมีมองไม่มอง
คราวหลังจะนั่งเด่น
อ้าว
โอ้โหสวยมากเลยสม
สวยไหม
สมกับราชบุตรของกระหม่อมฉันแน่นอน
เดินไปเชิญตัวอัศนัยเข้ามาไป
พระเจ้าค่ะรอสักครู่ เดินทางมาลำบากลำบนนะเจ๊ องค์อัศนัยเชิญพระเจ้าค่ะ
เป็นไงบ้างขนุน
พระเด็จเลยเสด็จเลยก็รอกันนานแล้วเนี่ย
จะได้เจอร้านนี้แล้ว
เออ
แล้ว ร้านนี้สวยไหม
สวยพระเจ้าค่ะ
ฮะ
สวยสวย จะไปไหนล่ะ
แล้วจะรีบไปไหนเนี่ย
ให้รีบมาขึ้นเฝ้า
เออ
มัวชักช้าพินิจพิเนียด
เดี๋ยวก็ล่วงไปขนุน
อืม
ต้องพักยาวเลยนะถ้าล่วงไป
อาเต๋าบอกสอนรามรับรางวัล
จะ
ขอบคุณนะครับ
เคยโดนมีดแทงไหม คราวนี้ถึงมีดเลย
ครับ
ขอบคุณนะครับ มอบรางวัลให้กับน้องปอยด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่สำรวยนะครับ
ขอบคุณแม่สำรวยครับเจ้าภาพครับวันที่เก้าวัดหนำแดงนะครับ
อ่าขนุนรับรางวัลเลย
นะ
พบกับทีมงานศรรามน้ำเพชรแน่นอนนะครับ คุณแม่บอกจะมีรางวัลให้หลวงป๊อกกลับมาให้วันนี้ก่อนเลยก็ได้
ขอบคุณครับ
เขาแพร่มอะไรของเขา
ผมก็ต้องพูดหน่อยแหละ
ขอบคุณครับ
บ่นอะไร
มึงให้โอกาสเขาพูดเถอะ
ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือน พูดไปเรื่อยเปื่อย
เขาพูด
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เขาพูดเชียร์
เป็นไงบ้างขนุน
นะ
เจอราณีหรือยัง
อารางวัลอยู่แล้วครับน้องเต๋าสอนรามได้รางวัลอีกแล้วครับ
เจอแล้ว นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่เราพวกกันยังไม่อยากต่อยกันเอง
ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่สอน
ไปต่อยกัน
เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยข้ามรุ่นไง
นะครับ น้องพี่เลงนะ ขอบคุณมากครับ
ไอ้ลูกป๊อกนี่มีคนเคยต่อยกันบ้างไหม
มาขนุน
คุณนะครับ
ราณีสวยหรือเปล่า
สวย
ที่เราเตรียมมานี่ให้ดีๆเลยนะอย่าให้ราณีรู้เด็ดขาดเลยว่าเราอัศนัยเป็นง่อยเข้าใจไหม
พระเจ้าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อมก่อน ขนุนนับเลย
นับก่อน
นับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเอาซ้ำซ้ำซ้ำหนึ่งสองสามเอาซ้ำซ้ำซ้ำไปไปไปนับไปนับถึงสี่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 เจ๊ พอได้แล้วไหม
ให้นับมันมาร้องเพลงทำไมเนี่ย
เอาใหม่
ขนุนนี่เล่นตลอดเลย
นับเอง
นับเอง หวาน
โอ้โหภาษาอังกฤษด้วย
หวาน หวานเดือนปี
นี่เกือบหายแล้วนะเนี่ย เต้นขนาดนี้ต้องหายแล้ว
ไม่หายขนุน
ท่าปกติเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไป
เอาไป
หนึ่งสองสาม
มาแล้วสิวสา
เพคะ
เป๊ะเลย ถวายบังคมพระยะค่ะ องค์กษัตริย์ศรีรัตนากระหม่อมฉัน อัศนัย มาเข้าเฝ้าแล้วพระยะค่ะ
เอาละลูก อัศนัย พ่ออนุญาตให้เจ้า เงยหน้าขึ้นได้ลูก
ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญพระยะค่ะ
โอ้โห สิวสา
เพคะเจ้าพี่
แม้สมดังคำล่ำลือไม่เสียเวลาที่เรารอไม่ดูนู่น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 ดูนิ้วอย่างกับลำเทียน ฮะ
อุ้ยเจ้าพี่ดูใหม่สิไหมคะ
ทำไมฮะ
ดูแขนสิ
แขนทำไม
อย่างกับลำอ้อยเชียว
แหม ถูกใจพ่อจริงๆเลยลูก เอาละลูกอัศนัยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เสด็จพ่อก็กล่าวชมเกินไปเดี๋ยวพะยะค่ะ
พ่อจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับพระคู่มั่นของเจ้าเขาไม่ชื่อว่าราณีดูทางด้านขวามือพ่อราณี
นะคะ
กราบบาทเสด็จพี่เขาสิลูก
ฉันราณี
ราณี
ขอถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
เป็นครั้งแรกที่อัศนัยได้พบกับราณี ด้วยความลืมตัวครับว่าตัวเองนะพิการ ต้องเข้ามาหาเลยครับไอ้หนุนก็มัวทำนิ้วแบบพระเอกก็โถมัวทำบทบาทพงนึกขึ้นได้เอาไอ้หนุนยังนั่งอยู่นู่นน่ะเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วเดี๋ยวเขาจับได้เฮ้ยปั๊บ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 
ขนุน ไปตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นเลย
แล้วไม่บอกล่ะ
โอ้โห
ขนุน มึงลืมเหรอ
แหม ไอ้นี่ โดนถีบก็ลืม
ลืม มีอะไรกันเหรอลูก
ไม่มีอะไร